สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่องเว็บไซต์ thscore ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสรุปผลคลิปเมื่อวานก่อนนะครับ ก็ให้สูงสหรัฐอเมริกานะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ ก็จบที่ สองหนึ่ง นะครับ เราก็จะกินเต็มไปนะครับ วันนี้โปรแกรมบอลค่อนข้างน้อยนะครับ ผมก็เลยจะมาวิเคราะห์บอลเป็นบอลลีกเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ก็ได้ลงไว้ในเว็บไซต์ thscore ที่เรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็ให้สูงไปนะครับ ก็ทำไมผมถึงให้สูงนะครับ ก็ไปดูที่ตารางคะแนนก่อนนะครับ ตารางคะแนนนะครับเฮลซิงกอร์นะครับ ก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับ แข่ง สิบเอ็ด นัดนะครับ ชนะ เจ็ด เสมอ สาม นะครับ แพ้ หนึ่ง นะครับแถมผลงานสกอร์ได้เสียเขาค่อนข้างดีนะครับ ได้ถึง ยี่สิบหก ลูกนะครับ เสีย สิบสี่ นะครับ อยู่ที่หนึ่งนะครับ แข่งเพียง สิบเอ็ด นัดนะครับ ได้เสียค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมเลยเลือกสกอร์สูงนะครับ มาดูทางฝั่งเยือนนะครับ ก็เป็นเอ็ดเบิร์กนะครับ ก็แข่ง สิบเอ็ด นัดนะครับ ชนะ สาม เสมอ สาม นะครับ แพ้ ห้า นะครับ สกอร์ได้เสียก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับเจ้าบ้านที่สกอร์ได้เสียเยอะนะครับ มาดูผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่พบกันนะครับ ก็จะเป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับ เอ็ดเบิร์กก็เก็บชัยชนะไปไปถึง สาม นัดนะครับ เอ้ย สี่ นัดนะครับ ขออภัยนะครับ เฮลซิงกอร์ก็ชนะเพียงนัดเดียวนะครับ ก็ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมคิดว่าเรทราคาเปิดมาที่เฮลซิงกอร์เปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับ หน้าที่เชียร์ง่ายที่สุดน่าจะเป็นสูงสามนะครับ เชียร์ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ฟันธงที่สูงสามเฮลซิงกอร์นะครับ จะเป็นแนวบอลบุกเอ็ดเบิร์กสวนกลับนะครับ เพราะว่านัดล่าสุดนะครับก็ทั้งคู่ได้พักไปถึงอาทิตย์กว่านะครับ ก็ถือว่ามีแรงบุกสู้กันแน่นอนนะครับ วันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยที่ช่องทางเว็บไซต์ thscore ด้วยนะครับ